สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Gamer Locker นะฮะ พบกับคุณภูมิอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมเจออะไรแปลกๆนะฮะ ประกาศทางเราได้สมรัติของท่านได้รับรางวัลในเกม Point Blank เป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสน point สามสามหมื่น cash มั้งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเค บาเลตอัคเอ่อ จี เอส ไอ คริส จี เอส ไอ สามสิบวันโปรดส่งกับ ไอ ดี Password มาภายใน เก้า นาที ระบบจะทำการอัปเดต ถ้าไม่ส่ง ถือว่าละสิทธิ์นะคะ เฉพาะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น อ่า เราจะเราจะนั้นครับ จริงเหรอครับ <laughs> เอาแม่งไม่ตอบ อ้าวแม่งไม่ตอบ เงียบ เงียบเลย อยู่ไหมครับ <laughs> แม่งเงียบ ไอ ดี Password ก็น่าจะเป็น เออเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ควบคุมตัวไฟ อืม ดูข้อมูลส่วนตัวนะ เนี่ย ไอ ดี ผู้ใช้คือ ที เอ อี เอ็ม สองศูนย์ห้า เลขสมาชิก หนึ่งสี่สามสองสามแปดเก้าสามสี่ ชื่อเล่นโดลันโดนะฮะ ลายเซ็นฉันกำลังเล่นฟีฟ่าออนไลน์สาม ก็ผมจะมาบอกนะฮะ อย่าไปเชื่อถือมันนะฮะ มันหลอก มันโกง มีคนหนึ่งโดนไปแล้วนะฮะ
กูนี่แหละโดน
ก็ ก็ เออคนโดนไปแล้วก็อัดคลิปนะฮะ มันโกงอย่าไปเชื่อมันเลยฮะ ผมก็ไม่เล่น พี บี นะ ผมเล่นแต่ฟีฟ่า
โอ้ยเหี้ย
ก็จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย